สวัสดีค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็น ชุดแนวข้อสอบอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ครูจินะคะเอามาให้นักเรียนนะคะเป็นวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.2 เนาะได้ทบทวนแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการสอบกลางปีในปลายภาคเรียนที่ 1 นี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกเลยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะเติมคำตอบที่ถูกต้องลงในช่องบทสนทนานะคะให้ถูกต้องเนาะตรงนี้นะคะเราจะเติมอะไรดีนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะข้อที่ 1 ค่ะอันนี้นะคะ Pat Kate นะคะแล้วก็โจกับ Pat เนี่ยเขาคุยกันนะอันนี้ก็น่าจะเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการแนะนำตัวนะคะอ่ะเรามาดูด้วยกันนะคะสำหรับอันแรกเลยนะคะเขาบอกว่า Pat พูดว่าอะไร Hi I อะไรเอ่ยนะคะก็เป็นการแนะนำตัวเองนะคะเขาก็จะบอกชื่อค่ะว่า Hi I am นะคะ I am Pat นะคะจากนั้นแล้วก็บอกว่า what's นะคะ name อยากจะรู้ชื่อของเพื่อนแน่เลยค่ะถามว่าอะไรคะลูก What's your name นะคะ What's your name นะคะจากนั้นนะคะเคทนะก็ถามว่าเคทก็พูดว่าอะไรเอ่ย Name is Kate. This is Joe นะคะเคทก็แนะนำนะคะตัวเองก่อนก็ต้องบอกชื่อแน่นอนค่ะ My name is Kate. This is Joe นะคะโจบอกว่า nice to meet you นะคะแพทก็ทำความรู้จักกับโจก็พูดว่า nice to meet you too นะคะอันนี้เด็กๆต้องจำเรื่องของการกล่าวทักทายกันให้ได้นะคะ nice to meet you แล้วก็ too อย่าลืมคอมมาหน้าคำว่า too ด้วยนะคะเป็นโครงสร้างประโยคที่ถูกต้องนะคะต่อมา part B ค่ะนักเรียนเขาให้เรานะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ A กับ B คุยกัน A ถามว่าอะไรไม่รู้แต่ B ตอบว่า is my mother นะคะอันนี้นะ in your photo album นะคะก็คือว่าเฮ้ยในอัลบั้มรูปของเธอนะคะอันนี้ตอบว่า it's ค่ะนักเรียนจำได้ไหมถ้าตอบว่า it's แสดงว่าเขาเป็นการถามว่าใครแน่นอนค่ะถ้าเป็นใครก็คือข้อ D นะคะเด็กๆข้อ D นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง who's this นะคะอ่ะต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ is this your brother photo นะคะขึ้นต้นด้วย is ตอบว่า yes หรือ no นะคะอ่ะเรามาดูค่ะ is this your brother's photo อันนี้คือรูปของพี่ชายของเธอใช่ไหมแล้วตอบว่าอะไรคะ A B C แล้วก็ D ค่ะ ตอบว่าอะไรคะ Yes, it is นะคะนักเรียน Yes, it is นะคะ ข้อ C ค่ะ ข้อ C นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ A กับ B คุยกันนะคะ A B นะคะ Please show me your sister photos นะคะ บอกว่า show me นะคะ your sister photo นะคะ ก็คือว่าให้แสดงรูปภาพของพี่สาวให้ดูหน่อยคืออันไหน อันนี้เราก็จะตอบว่าอันไหนคะ โชว์เราก็บอกว่านี่ไงนะ เราก็พูดว่า This is my sister คำตอบคือข้อ A นะคะนักเรียน อ่ะ ไปหน้าต่อไปเลยค่ะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 บอกว่า Who is your mother's father? Mother father คือใครคะเด็กๆ Mother's father มันจะสลับกันเนาะ ก็คือเป็นพ่อของแม่นั่นเองนะคะ พ่อของแม่ พ่อของแม่คือใครคะเด็กๆ Grandfather นะคะ คือข้อ B นะคะนักเรียน ต่อมานะคะ ข้อ 5 ค่ะ Who is your father's sister? พี่สาวของพ่อเนาะ พี่สาวของพ่อเนาะ พี่สาวของพ่อ พี่สาวพ่อเราเรียกว่าอะไรคะ ป้าเนาะ ป้านะคะ เป็นพี่สาวของพ่อ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ aunt นะคะ โอเค ไปข้อ part C นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบนะ คำศัพท์ที่มีเสียงต่างจากคำอื่นๆเนาะ อันนี้เรามาดูด้วยกันนะคะ อ่ะ part นี้นะคะ ข้อ 1 ค่ะ A car B her C bar D far นะคะ สังเกตได้เลยเนาะ ถ้าเสียงต่างเราดูจากตัวสระได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีเสียงที่ต่างจากพวก her นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ ใน part นี้ A hall B ball C doll นะ แล้วก็ D wall นะคะ ฉะนั้นเสียงที่ต่างง่ายนิดเดียวเลย สังเกตจากตัวสระที่มีเสียงต่างนะคะ ถ้าเป็นสระเดี่ยวก็คือมีสระตัวเดียวเนี่ยนะ จะเป็นเสียงสั้นมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะนักเรียนนะ ข้อที่ 3 ก็คือนะ A choose B hook C look D book อันนี้ถ้าครูอ่านให้ฟังนักเรียนก็จะรู้ว่าเสียงไหนเป็นเสียงต่างนะคะ ต่อมาข้อที่ D นะ part D นะ ให้นักเรียนเรียงนะคะ เขาบอกให้เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะ เรามาดูด้วยกันค่ะ มีคำว่า case นะคะ that a pencil is นะคะ แล้วก็เป็นประโยคคำถามด้วย อันนี้นะคะ แสดงว่ามันเป็นการถามว่านะคะ is นะคะเป็นการถามว่า แสดงว่ามันเป็นการถามว่า is that a pencil case นะคะนักเรียน Is that a pencil case นะคะต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ มีคำว่า book please open your นะคะ อันนี้เราเรียงใหม่ก็จะได้ก็คืออะไรคะ Open your book please นะคะ Open your book นะคะ แล้วก็ comma please แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะมีเครื่องหมายคอมมาแสดงว่าเป็นประโยคคำถาม is what that นะคะ ง่ายมากเลยก็คืออะไรคะ ขึ้นต้นด้วย what ค่ะ What is that นะคะ หลักๆ นักเรียนจำโครงสร้างประโยคให้ได้เนาะ ก็จะไม่สับสนนะคะไปต่อนะคะ หน้าที่ 3 นะคะมาดูอันนี้ เขาให้เราเลือกใน part E นะคะคำศัพท์นั้นเนี่ย ที่เป็นสิ่งของนะคะ ในชั้นเรียนจากชั้นเรียนนะคะ จากคำที่กำหนดให้คำที่กำหนดให้ตรงนี้มีอันไหนบ้างที่เป็นคำศัพท์ในชั้นเรียน เรามาเริ่มจากอันแรกเลยนะคะ อันแรกอันนี้ blackboard ใช่ค่ะ ใส่ไปก่อนเลยนะคะ blackboard นะคะต่อมาอันที่2นะคะ car ใช่ไหม ไม่ใช่ข้ามไปก่อนนะคะ ต่อมาคำที่3 computer ใช่ค่ะ เรียงไปเลย computer นะคะ ต่อมา desk desk ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใส่เขียนลงไป desk นะคะ ต่อมาคำว่า pen ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใส่ลงไป pen นะคะต่อมาค่ะ radio ใช่ไหม radio ไม่ใช่ book ใช่ไหม ใช่นะคะ ใส่มาเลยนะคะ book นะคะเห็นไหมคะ เราก็จะได้นะคะคำศัพท์ที่เป็นสิ่งของเกี่ยวกับในห้องเรียน หรือใครจะเลือก notebook ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ข้อ F ค่ะ นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะมาดู A ถามอะไรไม่รู้แต่ B ตอบว่า there are five bugs. There are แปลว่ามีนะคะ มีนะแมลงเต่าทอง 5 ตัว แสดงว่ามีการถาม นักเรียนคะ ถามจำนวนคืออะไรคะจำนวนเท่าไหร่ คือคำว่าอะไรคะ How many นั่นเองนะคะ How many bugs นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อมาข้อ 2 นะคะ A ถามว่าอะไรไม่รู้แต่ B ตอบว่านะคะ zero 255 43609 นะคะแสดงว่าเป็นการถามเบอร์โทรศัพท์แน่นอนค่ะ ถามเบอร์โทรศัพท์เราตอบว่าอย่างไร ถามว่าอย่างไรนะคะคำตอบคือข้อ C ค่ะนักเรียน What's your telephone number? What's your telephone number? นะคะ เพราะคำว่านะคะ telephone แปลว่าโทรศัพท์เนาะ numbers ก็คือหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ A ถามอะไรไม่รู้ แต่ B บอกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 A เป็นการนับนะคะ แสดงว่าต้องให้ทำอะไรเอ่ยนะคะคำตอบในข้อนี้ตอบข้อ D ค่ะนักเรียนนะคะ เขาบอกว่า count the number please นะคะ ให้นับตัวเลขหน่อยนะคะ ไปต่อหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปหน้าที่ 4 40 ลบ 25 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ 40 ลบกับ 25 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 15 นะคะอ่ะ เหลือ 15 นะคะ แล้วเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเราใช้อันไหนคะคำตอบก็คือนะคะ 15 นะคะนักเรียน ไม่ใช่ 15 นะคะคำตอบในข้อนี้คือ 15 นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ เขาพูดว่า Please tell me your mobile phone number มีคำว่า mobile phone นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่ใช้แตกต่างจากคำว่า telephone นะ mobile phone นี่เป็นโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นอะไรคะ อ่านว่าอะไรบ้างคะเนี่ยนะ ตรงนี้นะ หมายเลขอ่านว่าอะไร 084 475 2174 ตรงกับอันไหนคะ 08 มี 2 อันนี้นะคะ ขึ้นต้นเหมือนกัน 084 นะคะ 475 2174 นะคะ ฉะนั้นคำตอบคือข้อไหนคะนักเรียน ข้อ B นะคะคำตอบคือข้อ B เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ มา part สุดท้ายแล้วนะคะ เขาให้เราอ่านเนื้อเรื่องค่ะลูก แล้วก็ให้เราตอบว่าเป็น true หรือ false นะคะ ความหมายของมันก็คือนะคะ ถูกหรือผิดนั่นเองนะ เขาต้องการให้เราเองนะคะ ลองอ่าน message ตรงนี้ดูเนาะ โอเค เรามาดูด้วยกันนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ใน part นี้เรามาดูเนื้อหาด้วยกันนะคะ มาดูค่ะ เขาบอกว่า my superwoman นะคะ my superwoman ค่ะ เขาให้หัวข้อเรื่องว่านะ superwoman ก็คือผู้หญิงที่เป็นยังไงคะ super เลยนะคะเป็นใครมาดูค่ะ My name is Jay ฉันชื่อ Jay นะคะ I'm 8 years old ฉันอายุ 8 ปี I live in Bangkok ฉันอยู่ที่กรุงเทพนะคะ Thailand ประเทศไทย There are eight people in my family เขาบอกว่ามีจำนวนกี่คนคะ 8 คนเลยนะคะ ในครอบครัวของฉัน มีจำนวนนะคะ 8 คนเลยในครอบครัวของฉันเนี่ย ต่อมานะคะ four males นะคะ ก็คือเป็นยังไงคะ มีผู้ชาย 4 คน ผู้หญิง 4 คน มีใครบ้าง They are พวกเขาได้แก่นะคะ grandfather, grandmother, father, mother, uncle, aunt, brother and I นะคะ โอ้ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีตั้ง 8 คนเลยนะคะ ต่อมา Today is my grandmother's birthday นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของคุณย่านะคะอ่ะ มาดูนะคะ We celebrate her birthday with a big cake เรานั้นเนี่ยก็เฉลิมฉลองนะคะ celebrate นะคะ แปลว่าเฉลิมฉลองนะคะลูก เฉลิมฉลองวันเกิดของนะคุณย่าเนี่ยด้วยเค้กที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ delicious food very every year นะคะ ก็เฉลิมฉลองด้วยเค้กที่ใหญ่แล้วก็อาหารที่อร่อยนะคะ คำนี้แปลว่าอร่อยนะคะ delicious นะคะ อร่อยนะคะ ทุกๆปีเลยเนาะเขาทำเป็นปกตินะคะ This year she is 80 years old นะคะ ปีนี้เนี่ยไงคะ คุณย่าเนี่ยอายุเท่าไหร่ 80 แล้วนะคะ ปีนี้คุณย่าเนี่ย โอ้ อายุที่ 80 years old นะคะ ต่อมานะคะ She long live นะคะ ก็คือเป็นไงคะ อายุยืน because of her kindness and playfulness นะคะ เพราะอายุนะคะของท่านอายุยืนแล้วก็ดูสุขภาพดีนะเนี่ยก็คือเป็นเพราะอะไรคะ มีความใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ขันนะคะ She always creates นะคะ laughter in our family ก็คือว่าพยทุกครั้งเลยนะ หล่อนก็พยายามสร้างนะเสียงหัวเราะในครอบครัวของพวกเรานะคะ Grandmother is my superwoman นะคะ บอกว่าคุณย่านั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สุดยอดมากเลยในครอบครัวของฉันนะคะ She helped me do everything นะคะ แล้วก็หล่อนก็ช่วยฉันนั่นเนี่ยคุณย่าเนี่ยช่วยฉันทำทุกสิ่งเลย She take care of me นะคะ คุณย่าดูแลฉัน Teaches me นะคะ Teaches me homework and play with me นะคะ ก็ช่วยสอนการบ้านแล้วก็เล่นกับฉันด้วย I would like her to stay with me forever นะคะ ก็อยากให้คุณย่าอยู่กับฉันตลอดไปนานๆ จากบทความเมื่อกี้นะคะ เรามาดูค่ะว่านะคะเขามีการถามแล้วให้เราตอบกันข้อ1นะคะ Jane loves her grandmother so much นะคะ ถามว่า Jane เนี่ยรักคุณย่าเนี่ยมาก ๆ เลยใช่หรือไม่คะลูก True or false? True ถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ Jay always create laughter in her family. Jay เป็นคนสร้างเสียงหัวเราะในครอบครัวใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นคุณย่านะคะ False ค่ะ ข้อนี้ ต่อไปข้อ 3 นะคะ Jay's grandmother is funny person แสดงว่าคุณย่าของเจเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ขัน เป็นคนตลกถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ True นะ เพราะเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะตลอดเลยนะคะ ต่อมา super mean excellent นะคะ super เนี่ยแปลว่าแบบดีเยี่ยมเลย ถูกต้องไหม ข้อนี้ถูกต้องค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 5 สุดท้ายนะ Jay's aunt is male นะคะ Jay's aunt is male นะคะ ถามว่า Jane aunt นะคะ ป้าของ Jane เนี่ยเป็นผู้ชายถูกหรือไม่นะคะ ไม่ใช่นะคะลูกคำนี้ก็ตอบว่า false ค่ะ โอเคนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างข้อสอบนักเรียนเอาไปทบทวนลองฝึกดูนะคะ ใครที่อ่านแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจก็ลองฟังสัก 2-3 รอบนะคะ โอเค ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะลูก สวัสดีค่ะ